นี่คือต้นองุ่นที่ปลูกได้ประมาณ 8 เดือนนะครับ ผมทำการตัดแต่งกิ่ง จริงๆแล้วกิ่งหลักและกิ่งแขนงก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าบังเอิญว่าผมไปเด็ดยอดเพื่อไม่ให้มันเจริญเติบโต มันก็เลยออกดอกผมจึงลองพรูนกิ่งนะครับ หรือตัดแต่งกิ่ง ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 7-8 วันแล้วนะครับ ก็จะเห็นช่อใบออกมา ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะออกดอกหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะออกนะฮะ ถ้าไม่มีฝน เนี่ยกิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องตัดแต่ง ก็จริงๆแล้วช่อมันจะตรงนะครับ แต่ว่าผมฉีดจิ๊บมากเกินไป มันก็เลยม้วนงอนะครับ ก็คงไม่เสียหายอะไร เดี๋ยวอีกสัก 7-8 วันค่อยมาอัปเดตว่าออกดอกหรือไม่นะครับ